CPN 30 Years Anniversary เมื่อวันพุธที่ 15 มิถุนายนที่ผ่านมา ทางบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน หรือ CPN ได้จัดงาน CPN 30 Years Anniversary ณ ชั้น 22 เซ็นทาราแกรนด์แอนด์บางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ at Central World ภายในงานคับคั่งไปด้วยแขกผู้มีเกียรติสำคัญสำคัญ อีกทั้งยังจุใจไปด้วยการแสดงจากศิลปินระดับประเทศ อย่างนันทิดาแก้วบัวสาย นิโครเทริโอ และลิเดียสลันลัตและยังมีการเปิดให้ชมภาพ Presentation ประวัติความเป็นมาของบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน อาทิเช่น บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน ได้เริ่มดำเนินธุรกิจทางด้านศูนย์การค้า โดยศูนย์การค้าแห่งแรกคือ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาลาดพร้าว ที่ได้เปิดดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2525 จวบจนปัจจุบัน บริษัทมีศูนย์การค้าที่เปิดให้บริการแล้ว 16 แห่ง สำนักงาน 6 แห่ง และธุรกิจโรงแรมอีก 2 แห่ง เนื่องด้วยเหตุนี้ ทางบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน ได้จัดงานนี้ขึ้นมา เพื่อขอบคุณแขกผู้มีเกียรติ และผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน